เก่า
การเงินมั่นคงจากการโอบอุ้มของผู้ใหญ่
อืม ช่วงนี้การเงินฝืดเคืองเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกันย์เนี่ยต้องโดดเด่นมากๆ
เป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ป
วับลุชตา
ทะลุชะตา แล้ววาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวราศีที่ดวงเฮงที่สุดในรอบปีและเดือนนี้ก็ให้เป็นอันดับหนึ่ง capture เหมือนเดิมเป็นอันดับหนึ่งในสิบสองราศีอีกแล้วคือราศีกันย์นะครับ
ก่อนอื่น ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยนะครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิด นะครับในเดือนมิถุนายนก็ยังต้องให้ราศีกันย์เป็น number one อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
คือกันยังไงก็ดีทั้งขึ้นทั้งล่องไม่ว่าจะดูเดือนไหนก็คือให้อันดับหนึ่งนะครับสำหรับหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สเลขเจ็ดตัวสี่ฐานมหาสัตตเลขนะครับสำหรับคนไม่รู้เวลาเกิดและก็สำหรับไปประเมินชีวิตของคนที่ไม่รู้เวลาเกิดแต่อยากจะรู้นิสัยใจคอของเขาไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่เดทคนที่จะไปจีบหรือแฟนแค่เพียงรู้เดือนเกิดและปีนักกษัตริย์ชวดฉลูขาลเถาะก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเขาเป็นคนอย่างไรนอกจากนี้ก็สามารถตั้งฤกษ์ร้านอาหารเปิดบริษัทหรือตั้งช่อง
ใช่ยังไงก็ดี
YouTube ก็สมมุติว่าไม่แน่ใจในเวลาว่าตั้ง YouTube เวลากี่โมงก็แค่รู้วันก็สามารถตั้งดวงได้แล้วด้วยสูตรมหาสัตตเลขนะครับแต่ว่าราบรื่นไงใช้ยามตั้งฤกษ์ได้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเรื่องเด่นประจำเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ก็คือเรื่องของการงานโดยตรงโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเพราะดาวพุธดาวอาทิตย์เด่นมาก
อืม ดาวพุธก็จะย้ายทำให้เขาเรียกว่าสบายตัวนะ ตัวเองก็จะพ้นจากภาวะที่จะต้องแบบไปอยู่ในที่ไกลๆหรือว่าเจอในสิ่งที่มันต้องลาจากเศร้าสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเข้าในภพสุภะนะ
อ่าเพราะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวประจำตัวได้แล้วเดือนนี้คือเดินเร็วแล้วไงพ้นจากภพมรณะแล้วหลังจากที่ไปทิ้งตัวทำจิตให้เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่มาแล้วตอนนี้กันกลับมาแล้วที่บอกว่าเดือนมิถุนากันจะรับโอกาสที่เขายื่นให้แต่มึงไม่รับมาสองเดือนแล้วเนี่ยเสียเวลาชีวิตเหลือเกินที่บอกต้องให้คนอื่นรับสายให้หน่อยไม่งั้นมันพลาดโอกาสดีๆมีเลขาก็ให้รับสายให้หน่อย
อืม อืม <laughs> อ่า อืม อ่า <laughs>
แต่เดือนมิถุนายนนี้กันพร้อมรับสายลูกค้าด้วยตัวเองเลยกันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับในเดือนนี้ก็คือดาวประจำตัวเข้าภพสุภะแปลว่าอะไรก็คือตัวเองเหมือนกับฟื้นฟูสภาวะจิตไงสุภะคือกระชุ่มกระชวยขึ้น
อ่า อ่า ก็ อืม อืม ก็คือความความอ่าความสุขความสำเร็จอะนะความรู้สึกดีๆชีวิต
อ่า อ่า
happy อืม
พร้อมรับโอกาสจากดาวอื่นดาวพฤหัสที่เข้ามาบ้านรถจากโคตรพ่อโคตรแม่ใครโสดอยู่ก็จะมีเนื้อคู่เข้ามาคือไม่ได้มาเดี่ยวๆมาพร้อมที่ดินนึกออกปะเสนอตัวให้พร้อมบ้านและที่ดินแต่กันปฏิเสธไปแต่ว่าพอเดือนเนี้ยกันอาจจะติดต่อหาเขาคนนั้นว่ากูพร้อมแล้ว
โอ้ยพฤหัสที่บ้านรถอ่า คู่ครองอืม อ่ะ ช่วงนี้อ่ารับพิจารณาแล้ว
จีบได้ เปิดไฟเขียวแล้วกูพร้อมแล้วแต่เขายังอยู่ป่ะยังอยู่เพราะดาวพฤหัสก็ยังเล็งอยู่
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตบ่อยนักรักษาเสถียรภาพทางอารมณ์นิดนึง
อะไร จะวิกฤตบ่อยนะ บางทีเขาอาจจะท้อได้คนสมัยนี้ก็ท้อง่ายอยู่เขาอาจจะร้องเพลงนิวจิ๋วขึ้นมาให้ฉันรอแล้วได้อะไร
<chuckles> จริง
อาชีพการงานกันบ้าง
การงาน การงานครับสนับสนุนรายการโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้ยังไงเนี่ยการใช้พลังงานเราก็ไม่ได้ลดน้อยลงนะแล้วก็โอ้โหได้ข่าวอะไรน้ำมันแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าใครพร้อม
อืม
แนะนำนะครับเรื่องการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่คือยังไงยังไงมีแต่ได้กับได้นะเพราะว่าติดทันทีก็ประหยัดทันทีสามปีห้าปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบนะแล้ว
โซลาร์เซลล์
warranty ไปอีกยี่สิบห้าปีซึ่งมันแบบถือว่าลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าหลังจากคุ้มทุนแล้วเนี่ยเงินในส่วนที่จะต้องไปจ่ายให้กับในส่วนของการไฟฟ้าก็มาบริหารจัดการในชีวิตได้อีกหลายๆแง่มุมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพร้อมแนะนำว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับทางเพจ
อืมอืม ครับ
HORAWARP พยากรณ์นะครับยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศครับ
และยิ่งถ้าค่าไฟตอนนี้ขึ้นเอาขึ้นเอาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดสิ่งที่คุณอาศัยอยู่ไม่ใช่แค่บ้านแต่เป็นโรงงานเป็นโรงแรมเป็นบริษัทขนาดใหญ่คงไม่ใช่แค่สามปีห้าปีแล้วอาจจะคุ้มทุนไปในปีแรก
อ่า อืม อ่า อืม อ่า อ่าก็คุ้มทุนเร็วแหละ
คุ้มทุนเร็วคุ้มทุนเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของไฟฟ้าที่ใช้เพราะค่าไฟขึ้นเอาขึ้นเอาดูท่าทางจะประหยัดมากกว่าเดิม
เรื่องการงาน
คือการกลับมาทำงานแล้ว
อ่า ยินดีด้วยในช่วง
กันที่ผ่านมาไม่รู้ใช้สิทธิ์ลาพักร้อนหรือเปล่าหรือมึงลาเองนะถ้ามึงลาเองมึงกลับมาเขาก็ไม่ให้เข้าละ
พอตั้งตัวสบายใจแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเตรียมอกเตรียมใจนะและดาวตัวเองก็เดินเร็วมากย้ายเข้าไปในภพการงานในช่วง
เออ
ยี่สิบหก มิถุนายนเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าเดินหน้าเต็มตัวอ่า
อ่า เข้าพบสุภะนี่ก็ถือว่าฟื้นฟูตัวเองแล้วอาจจะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเอออย่าเพิ่งไล่ผมออก <laughs> ผู้ใหญ่ก็เคลียร์ให้อ่ะงั้นยี่สิบหกมิถุนามึงกลับเข้ามาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยการงานราบรื่นแล้วถ้าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็กลับมาฟื้นฟูสปอนเซอร์เริ่มเข้าคู่ค้าผู้สนับสนุนเริ่มเข้ามาอ่าที่ผ่านมาเขาไม่เข้ามาเพราะมึงปิดตัวเขาก็นึกว่ามึงตายไปแล้วนึกออกไหมเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อมาไงมันล้างไปแล้วอ่ะทั้งช่องทั้งเพจทั้งเว็บไซต์มันล้างไปแล้วแต่อยู่ๆกลับมาในเมื่อกันกลับมาเขาก็กลับมาช่วงสิ้นเดือนยี่สิบหกวันสุนทรภู่ไงจำง่ายๆวันสุนทรภู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์ให้กับพฤหัสอีกทีนึงอีก
อยู่อะไรเงี้ยนะ อ่า โอ้ อ่า อืมนี่
แปลว่าอะไรงานมั่นคงและไปเป็น backup หนุนในเรื่องของอสังหาเรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครองดีมีดาวอาทิตย์ในภพการงานเป็นราชาโชคด้วยเพียงแต่มาจากภพวินาศมันก็เลยเหมือนกับได้รับความไม่คาดฝันบางอย่างแต่มาช่วยเรื่องงานแบบราชาโชคคือเหมือนจะมาร้ายแต่ลงเอยดีการเงินครับสนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยครับศูนย์
อืม อืม นี่อ่ะก็ ดีอ่า นิดหนึ่ง นั่น อ่า
เก้า สาม หก แปด เก้า สอง สาม หก ห้านะครับมันเหมือนบ้านเราเนี่ยฮวงจุ้ยร้านค้าเนี่ยถ้าเรารู้จักหลักฮวงจุ้ยคือเปิดด้วยลมปิดด้วยดินเปิดด้วยพลังของพายุทอร์นาโด ผู้คนไหลมาณชาลีติข้าวของไหลมาณชาลีติใช่ไหมเงินทองไหลมาณชาลีติคือเปิดด้วยทรัพย์คือดึงเข้ามาหมดอะไรมากูรับหมดแต่กูปิดไว้หลังบ้านไม่ให้ทรัพย์ออกเหมือนปีเสียเหมือนพลังปีเสียดูดเข้าอย่างเดียวแต่ไม่ถ่ายออกเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง
อา อืม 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 อา อา อืม
inbox ของเพจ HORAWARP พยากรณ์หรือ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก นะครับเรื่องการเงินดาวศุกร์อยู่เป็นเกษตรในภพสุภะการเงินมั่นคงจากการโอบอุ้มของผู้ใหญ่
โอ้ ก่อน อืม ช่วงนี้เรียกว่าการเงินฝืดเคืองเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกันย์เนี่ยต้องโดดเด่นมากๆนะอืม
เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่ยี่สิบห้า พฤษภาเดือนที่แล้วจนถึงวันที่ สิบเก้า ก็คือ สิบเก้า วันแรกของเดือนนี้ครับทำนายเดือนมิถุนาก็คือช่วง
อืม
สิบเก้า วันแรกดาวการเงินตกภพมรณะ
อา
ช่วงนั้นรายจ่ายบานตะไทยเรียกว่าจ่ายจนกูจะได้กับเคาน์เตอร์ห้างแล้ว
อุปสรรคนิดหน่อย ก็ อา
ไหลออกจนเหมือนจะหมดตัวแล้วแต่พอวันที่
<chuckles>
สิบเก้า ปุ๊บเงินเข้าภพสุภะได้รับการโอบอุ้มอย่างมั่นคง
นี่
เหมือนเสียไปกับการจ่ายหนี้แหละเพราะว่ามันอยู่ภพมรณะแล้วไปเจอราหูด้วยไงเสียไปกับบัตรเครดิตแบบงงๆแบบหกแปดอ่ะแบบลุ่มหลงอ่ะแต่พอหลังสิบเก้าเคลียร์โลก
กรอบมา อา อืม อา
การเงินเริ่มเป็นระบบรายรับรายจ่ายเริ่มทำบัญชีเป๊ะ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 แล้วปกติราศีกันเนี่ยเป็นคนเป๊ะอยู่แล้วนะละเอียดอยู่แล้วเงินหายไปหนึ่งบาทนี่หาหนึ่งปีนี่หรอวะปกติราศีกันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเพียงแต่ไอ้ช่วงที่มันไหลเนี่ยคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับความฟุ่มเฟือยของตัวเองเพราะปกติราศีกันไม่ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วอาจจะเกี่ยวกับปัญหาของคนอื่นที่มาแบบงงๆมากกว่า
อืม ละเอียด <chuckles> อา ครึ่งปีหลังเริ่มสตาร์ทที่มิถุนาเนี่ย ถือว่าราศีกันย์เนี่ยจะ
มิถุนาเนี่ย
โอ้โฮ จะเรียกว่าจัดระเบียบดีมากอา
มันสตาร์ทหลายอย่างนะเออตัวเองก็ดีไหมคือตอนนี้ดาวทุกอย่างดีหมดบ้านรถพันธุดีคู่ครองดีตัวเองดีการงานดีและเดี๋ยวเงินก็จะดีหลังสิบเก้าผู้หลักผู้ใหญ่สปอนเซอร์เจ้านายผู้บังคับบัญชาก็จะดีเป็นเกษตรมั่นคงในภพสุภะพอเดือนหน้าก็เข้าภพกัมมะเข้าภพลาภะเป็นราชาโชคไหมมันดี
อืม อืม อืมอืม อา ใช่ อา แน่นอน อา อืม อืม โอ้โฮแหม ดีมากเลยอา
ดียิงยาวช่วงนี้ดีเพียงแต่ช่วงนี้กันไม่ต้องมูเพราะดาวการมูคือดาวเกตเข้าภพอลิแปลว่าอะไรอย่าไปยุ่งกับเรื่องการมู
อา อา เราอยู่เฉยๆ อย่าพยายามคิดตามคนอื่นนะ จริงๆแล้วตัวเองอ่ะก็คิดเยอะอยู่แล้วเนาะ ยิ่งไปตามคนอื่นยิ่งคิดเยอะหนักเลยนะ
อ่า
นี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงนะ ความรัก ความรักครับสนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากเฮอร์บาเมดนะครับ
ความรัก
ช่วงนี้โหอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องกลั้วคอบ้วนปากเป็นประจำนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ทำไมถึงจะต้องเป็นอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมีความกลมกล่อมเวลานั่นไม่เผ็ดปากไม่แสบคอไม่แสบคอ
ไม่แสบเพดานเหงือก
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับทางเพจ HORAWARP พยากรณ์นะครับเนี่ยกลั้วคอบ้วนปาก สองถึงสาม ครั้งต่อวันเนี่ยโอ้โหรับรองได้ว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับรับเชื้อมายังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันสามารถที่จะกำจัดมันออกได้ด้วยสิ่งนี้ครับผมความรักโอ้โหอย่างที่บอกนะไม่ต้องสืบเพราะว่าพฤหัสเป็นเกษตรนี่
ช่วงนี้เจอแต่คนดีอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ต้องไปนั่งถามหมอดูไพ่ย้อนหลังว่าหยิบสามใบให้หน่อย
ช่วงนี้
ว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
คือเข้ามานี่ก็คือดีเลยยังไงก็ดีนะครับยังไม่ต้องเอาดวงเขามาดูด้วยนะมันรู้อยู่แล้วว่าดีคือคนโสดก็คือเหมือนกับมันมีอะไรอบอุ้มให้ได้เจอกัลยาณมิตรเจอเพื่อนฝูงเจอคนรักเจออะไรที่แบบมาทำให้มีความสุขก็คือจะไม่เหงาพฤหัสเล็งยังไงก็ต้องมีคู่ต้องมีคู่เคียงกายและรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยด้วยนะไม่ได้มาแนวตื่นเต้นเหมือนราหูนะนึกออกปะ
นะ อ่าดี อืม อ่า อืม อ่า
มาแนวแบบปลอดภัยแนวแบบโอ้โหรู้โคตรพ่อโคตรแม่ชัดเจนนะรู้ที่มาที่ไปของเขาว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครนึกออกปะคนโสดก็จะมีการติดต่อใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมดาวการติดต่อดาวอังคาร
อืม อ่า อ่า อืมดาวดาวการติดต่อดาว
ดาวอังคารก็อยู่คู่กับดาวพฤหัสใช่ไหมเป็นคู่สมพลเห็นไหม
อ่า
ก็จะมีคนติดต่อเข้ามาแต่ส่วนมากจะเป็นคนไกลๆหรือคนเก่าๆที่นึกว่าหายไปแล้ว
อืม ปฏิสัมพันธ์มันเป็นคู่สมพลอีกนะ มันทำให้เรียกว่าหัวกระไดไม่แห้ง เรียกว่าต้องตั้งเครื่องสูบน้ำกันเลยทีเดียว
แล้วตัวราศีกันเองก็พร้อมรับทุกโอกาสอยู่แล้วเพราะตอนนี้ดาวเข้าภพดีแล้วไงตัวเองมันไม่มองโอกาสเป็นวิกฤตแล้วดังนั้นใครเข้ามานี่กูรับหมดตอนนี้คิดน้อยลงแล้วก็มองเขาในแง่ดีมากขึ้น
เออ เออ เตือนราศีกันนิดนึง เพราะว่าถ้าถามว่าการที่มีโอกาสเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าบางคนที่เราถูกใจอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือวางใจให้ถูก อย่าไปเสียใจอะไรที่มันแบบว่าหยุมหยิมเนาะ ของความรู้สึกกับตัวเองนิดหนึ่งฝากไว้แล้วกันนะครับ โอ้โห หรือว่าเป็นราศีที่แบบเบอร์หนึ่งของเรานะ
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่ง
เรียกว่าให้เบอร์หนึ่งของเดือนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าดาวดีทุกดวงไม่มีอะไรไม่ดีเลย
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
มีแค่ว่าไม่ต้องไปเล่นแร่แปรคาถาเพราะดาวเกตเป็นอริแต่นอกนั้นคือดีหมดก็คือชีวิตมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมูไงปกติคนมีปัญหาถึงมูนึกออกปะแต่กันมันไม่มีปัญหาไงก็เลยบอกเออ
ไปมู อ่า ไม่ต้องไปมู อ่า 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 อ่านี่มันก็เลยดีด
ดีมากอันีดับหนึ่งประจำเดือนมิถุนา
งาม อ่า ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ในคลิปอื่นๆของเราที่เราจะทำมาต่อเนื่องของราศีกันนะ ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของดาวย้ายต่างๆนะ แล้วก็ดวงประจำเดือนต่างๆนะ
แล้วก็ดวงดาวมฤตยูย้ายที่จะต้องติดตามกันหลังจากคลิปสิบสองราศีประจำเดือนมิถุนาจบลง
อ่า ครับผม
นะครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ